ชาวเน็ตตั้งคำถามคู่จิ้นดังช่องสามกระเสหายไปไหน กระแสจิ้นเงียบหายจนเฟ้นเฟ้นบ่นคิดถึง เมื่อล่าสุดในพันทิปมีคนเข้ามาตั้งกระทู้ถามว่าทำไมกระแสไมกี้ญดาหายไปทั้งที่ตอนละคร ออกอากาศละครคู่นี้ดังสุดใน ห้า เรื่อง แต่ทำไมตอนนี้กระแส เก้าพีพี ถึงมาแรงกว่า ท่ามกลางคอมเมนต์ที่เข้ามาบอกว่าไมกี้ญดางานเดี่ยวเยอะเล่นคู่กับคนอื่นอีกมากมาย เรียกว่าไม่เลี้ยงกระแสจิ้น ดังแบบเดี่ยวๆครับ ซึ่งเราว่าดีในระยะยาวกว่าไม่ต้องจิ้นเอาใจแฟนคลับ ยกเว้นว่าชอบกันจริงก็อีกเรื่อง กระแสเดี่ยวไม่ถึงกับหายไมกี้ รับงานเรื่อยๆ ส่วนนอยอดา ก็ mass ทุกครั้งที่มีผลงานออกมา แต่กระแสคู่ก็อย่างที่เห็นว่างานคู่น้อยสุดใน ห้า คู่ พอๆกับกราฟจีน่าพอไม่มีโมเมนต์เสิร์ฟกระแสคู่ก็หายไปตามธรรมดา แต่หลังบ้านคงคุยกันแล้วว่าจะเน้นเดี่ยว ไม่ขายแพ็คคู่นี้นึกถึงตอนเจมส์จิเบลล่า ถึงจุดที่ขายเดี่ยวได้แล้วไม่ต้องยึดติดคู่ไม่มาขายจิ้นขายฝัน แต่ขนาดไม่ขายจิ้นยังเห็นแฟนคู่สมองไหลบางคนวอแตกไร้สาระ อะไรแบบนี้เห็นตั้งแต่รุ่นเจมส์จิเบลล่า มีทุกคู่ตลกมาก งานคืองานยืดหยุ่นเล่นคู่ใครแบบไหน ก็ได้แบบนี้ ทั้งคู่จะยืนระยะได้ยาวไม่ฉาบฉวย เน้นขายฝีมือญดาความสามารถประจักษ์มาสายฝีมือ แต่แรกแล้ว ไมกี้ฝีมือมีพัฒนาการดีมากๆ เรื่องหวานรักได้วิชาไปเยอะเลย แต่เชื่อสิเดี๋ยว ก็ด้วนมาเจอกันอีก ไม่มีงานคู่คนก็ลืมสิ ต้องแบบโป๊ปเบลล่า ที่รับงานคู่ตลอดในช่วงที่บุพเพดัง และกระแสเลี้ยงมายาวถึงพรหมลิขิตอีก